ดีค่ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อเด็กหญิงนาทีนีแปลพงอาอยู่อายุบาลสอง วันนี้เราจะมาทำ
วันนี้หนูจะมาจำแนก
วันนี้หนูจะมาจำแน่
ประเภทของต้นไม้
ประเภทของต้นไม้
อ่า เดี๋ยวมาดูก่อนรูปที่หนึ่งนี่คือรูปอะไรคะ
ดู ที่หนึ่งดู
รู้จักหรือเปล่า
อา ชอบกินมากๆเลยคือมะม่วง
อะไรคะ มะม่วง
แบบนี้ได้ไหม
มะม่วงเป็นไม้ดอกไม้ใบแล้วก็หรือว่าไม้ผลคะ
อืม
เป็นไม้อะไร มันเป็นลูกไม้อะไรคะ
ไม้ใบ
ไม่ มันมีลูกไม้อะไร ไม้
ไม้ผล
ไม้ผล
ผล
อ่า แปะลงไปตรงที่ไม้ผลค่ะ
ไม้ผลตรงไหนอะ
ตรงนี้ อ่า แปะตรงนี้เลยค่ะ แปะให้สวยๆ
อย่าให้ออกเส้น
โอเค อ่า อันนี้คือ
ที่
อันนี้คืออะไรเอ่ย ดอกอะไรคะ
ดอก
มะอะไร
มะยมหรือเปล่า
ดอกมะลิค่ะ
ไม้
ดอกมะลิเป็นไม้อะไร
เป็น
ไม้ดอกไง ก็บอกอยู่ว่าดอก
ไม้ดอก
ไม้ดอกตรงนี้ แปะลงไป
ติดกาวให้ตอนนี้เอ้ยติดมือ
อันนี้คือใบเตย
ใบเตย
ใบเตยจะมีกลิ่นหอม เป็นไม้ใบค่ะ ติดลงไป
ไม้ใบ เอา ได้มาแล้วสามอัน
อันนี้คือพลูด่าง
คูรา
พลูด่างเป็นอะไร เป็นรูปใบ รูปใบไม้
เ
เป็นไม้อะไรคะ
ไม้ใบ
ค่ะ ติดลงไปเลย อันนี้ดอกอะไรเอ่ย สีแดง
ดอกกุหลาบ
อ่า เก่งมาก อ่ะ ติดลงไปเลยไหม อะไรคะ
ไม้ใบ
ไม้ดอกค่ะ
ไม้ดอก
ใกล้ๆดอกมะลิ
ตรงนี้เหรอ
ใช่แล้ว ดอกอะไรคะ
เอ่อ ดอกทานตะวัน
เก่งมาก เป็นไม้อะไร
ไม้ใบ
ไม่ใช่ไม้ดอก
ไม้ดอก ตรงนี้ได้ไหม ต้องกดให้มันแน่นๆ
ต่อไปค่ะ
มะพร้าว
มะพร้าวอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
อ่ะติดเลย
ต่อไป เงาะ ยู แม่แล้วอีกอันอย่าง
มีแค่นั้นแหละอ่ะทีนี้หนูรวมค่ะ อ่ะนับสิคะไม้ดอกมี กี่ดอกอ่ะนับดูสิคะไม้ดอกมีกี่อย่างเอ่ย
มี สามอย่าง
ค่ะเขียนลงไปตรงรวมช่องสี่เหลี่ยม อ่าต่อไปไม้ใบมีกี่ กี่ใบคะมีกี่ประเภทโอเคเขียนลงไป
สอง สอง ไม่เป็น
ต่อไปไม้ผล ไม้ผลมีกี่อย่างเอ่ย
สาม
อ่าเขียนลงไปเลยค่ะ โอเคเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ
ใบไม้อันดับที่หนึ่งเขาเรียกว่าใบอะไร
ใบมะขาม
อ่า ใบอันดับที่สองเรียกว่าใบอะไร
ใบมะม่วง
อืม
ที่เด็กหญิงนาตีมีแปลงเพลงนะวันนี้เราจะมาพาสำรวจต้น
ต้นไม้บริเวณบ้านค่ะ
ต้นไม้เลย
อันนี้เป็นดอกบานเที่ยงนะคะ
ไปเที่ยง
อ่าต้นที่หนึ่งคือต้น
อยากไปต้น อืมอยากไปเที่ยง
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือต้นมะอะไรเอ่ย
มะนาว
เก่งมากเด็ดไปหนึ่งใบ อันนี้คือต้นมะนาวแล้ว แล้วต้นสูงสูงเนี่ยค่ะ รู้จักไหม
ต้นไม้แล้วก็
ไม่ใช่ <laughs> ตรงนี้ก่อนลูก นี่ค่ะ ค่ะค่ะ โอเค เดินเข้าไป ขานะคะ มีขาแล้วก็นี่ต้นมะละกอสูงสูงนี่คือต้น
สูงมาก
มะละกอค่ะ เดี๋ยวเราเด็ดเอาใบเล็กๆอันนึง
ใบเล็กๆคือต้นนี้
ได้แล้วค่ะอ่ะเดินตรงไปอีก
ตัด
ตรงนี้ตรงตรงนี้มี อันนี้คือต้นมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศกำลังออกดอก ไม่มีลูกค่ะยังไม่มีลูก เด็ดเอาหนึ่งใบ อันนี้คือดอกอะไรคะ
ดอก
รู้จักไหม
เออไม่รู้เหรอ
อันนี้คือดอกพุธค่ะ
ดอกพุธ ไปที่เรียนก่อน
แล้วต้นสูงๆตรงนี้
คือต้นกล้วย
โอเค เดี๋ยวเราเอาใบกล้วยนิดนึงก็ได้ไปติดเนาะ
แต่ไม่มีต้นเล็กเลย
ใบกล้วยมันจะเป็นใบใหญ่ยาว กล้วยกำลังออกดอกสวย โอเค เราได้ใบไม้กันแล้วนะคะ มาทางนี้เลยค่ะลูก ไปติดใบไม้ ค่อยๆค่ะ อย่าเพิ่งวิ่ง
อ้าวมาต้นนี้ได้ยังไง
โอเค เราได้ใบไม้มาแล้วนะคะ ไปถือกล้องตรงนั้น อ่า ได้ใบไม้มาแล้วนะคะ อันที่หนึ่งใบอะไรนะ
ใบที่หนึ่งใบมะนา
อ่าติดใบมะนาวลงไปเลยค่ะ
ว
ติดใบมะนาวลงไปนะคะ อ่า โอเค อันนี้คือใบมะนาว เดี๋ยวแม่จะเขียนให้นะคะ มะนาว โอเค อันที่สองแล้วคะ คือใบอะไรเอ่ย มะละอะไร
มะละกอ
ตัวนี้ โอเค ติดลงไปเลยค่ะ
แต่มันจะบานมากเลย
ตรงนั้นแหละค่ะ นี่คือมะละกอ
อันนี้เดินออกมา
เรามะอะไรนะ มะเขืออะไรนะเมื่อกี้
มะเขือเทศ
โอเค ติดลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศแล้ว ดอกอะไรเอ่ยต้นสูงๆเมื่อกี้อะ
นี่
ดอกอะไรนะคะ ติดลงไปเลย
ดอก
ดอกพุธค่ะ
ดอกพุธพุธ
อ่า อันนี้ต้นสูงๆเมื่อกี้คือใบอะไรเนี่ย
ใบ ใบ
กล้วย
กล้วยต้นกล้วยนี่เอง
อ่า เดี๋ยวแม่จะเขียนให้นะคะ โอเค ได้มาห้าชนิดแล้ว ขอบคุณค่ะสวัสดี
ไหน ได้ดึง ดึง นะนะนะมานี่เร็ว